ไม่เสียแล้ว
นักกีฬาพร้อม ศูนย์ศูนย์
ว่ามือนี้ ผมคิดว่าปามาตีใช่อยู่อุดรแล้วมื้อนี้ ผมต้องการเห็นทางนั้นแล้วเอออ่อนกับทางปลาหลาย
อาวุโสเลยได้แต้ม
จังหวะมันขาบ่แน่นอน
บ่ทันได้เตะเด้นี่ คู่ต่อไปถึงเขาเตะ
ฮะ ทีมยังนี่
ศูนย์หนึ่ง
เอ๊ะบุญมาต้องกัน
โอ้ยไม่มีเสือใส่แล้วบ่ซอยเสีย
ลูกออกอาวุโส
เสือตัวไปซอยเสียเลย
อาวุโสเลยได้แต้ม
เสือตัวดอกใส่ไปไปซอยเสียดอกเสียค่อย
มันมีเขามีมาเท่านั้นไม่มาเท่านั้น
ศูนย์สอง สิบหกสิบเจ็ด
เตะซ้ำนี่สุดแจ็ควัดหน่อยมาได้เตะซ้ำนี่โอ้มันขึ้นบินสูงเพียงเลยจำรีบเลยแจ็ควัดหน่อย
อาวุโสเลยได้แต้ม
แจกวัดหน่อย วัดหน่อยวัดทิพย์
โอ้แจ็ควัดหน่อยวัดทิพย์มาเตะอยู่มันแม่งอยู่เรื่อยมาเตะเดิมพันเลย
สามศูนย์
ซึ่งวัดหน่อยวัดทิพย์เนี่ยมาเตะเรื่อย ซึ่งวัดหน่อยวัดทิพย์มันมาอยู่เรื่อย ยินวันนกน้ำมัน บ่มีดอกลูกปาดของมันเฮ็ดเนี่ยขึ้นฟาดอย่างเดียวเลย โอ้แปลกเอง
โชคนาสามได้แต้ม
โอ้ ไปได้เลยนี่ทีม
สามหนึ่ง
วันมัน อายไหมเห็นไหม ครับครับครับเจ็บเจ็บเจ็บครับโอเคครับ
ดีโชคนาสามได้แต้ม
ก็ยอเตะอยู่สนามนี้อีกกอยอยันอยู่นี่
เอาคนชนะเราได้เราไม่หา
กันสนามเราไปใช้เท่าเมื่อยเลย
สามสอง
เพิ่นกับผมพักอยู่
ฮะ
พร้อมตี
เดี๋ยวมากันเลย
อาวุโสเลยได้แต้ม สองสี่ อาวุโสเลย อาวุโสเลยได้แต้ม สองห้า โชคนาสามได้แต้ม สิบแปดยี่สิบ สามห้า อาวุโสเลยได้แต้ม
สรุปครับ สรุปผลการแข่งขันทีมสี่เรื่องชนะ อาวุโสอุดรนักกีฬาสัมผัสมือครับ
หกสาม โชคนาสามได้แต้ม หกสี่ ลูกออก โชคนาสามได้แต้ม หกห้า
ทีมหนองวัวซอบีกับทีมลาดทองครับลงสนามครับ
บล็อกดีอาวุโสเลยได้แต้ม ห้าเจ็ด อาวุโสเลยได้แต้ม ห้าแปด โชคนาสามได้แต้ม
ครับต้องขออภัย กันอีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> พอดี โอ้ เดินไปห้องน้ำไกลนิดนึงครับสวัสดีครับน้องวุฒิสวัสดีครับอืมภาพชัดเสียงชัดเจนขอบคุณครับวุฒิสวัสดีครับสวัสดีครับ คู่นี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทีม เอ่ออาวุโสเลย เอนะครับ อยู่ในฝั่งผู้บรรยายชุดสีฟ้าเนี่ยนะฮะ พบกับทีมสภ.
แปด
โชคนาสามเอครับจากสุรินทร์นะฮะ อยู่ฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายครับในชุดสีน้ำเงิน
ดี
ก็เดี๋ยวจบคู่นี้ผมขออนุญาต
อาวุโสเลยได้แต้ม
ขยับไปที่สนามหนึ่งนะครับไปดูในรุ่นเอ่อสี่สิบห้ากับห้าสิบบ้างนะฮะ เดี๋ยวจบคู่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะขอขยับไป
เก้าหก
ในสนามหนึ่งในในโดมด้านซ้ายมือนะฮะ
ลูกออก โชคนาสามได้แต้ม เก้าเจ็ด
แต้มตอนนี้อาวุโสเลยนำอยู่เก้าต่อเจ็ดนะครับเอาละฮะ ยังเปิดได้ชงได้อยู่ปาดลูกนี้เรียบร้อยครับ
ดีโชคนาสามได้แต้ม
โชคนาสามนะฮะจากจังหวัดสุรินทร์ อุ้ย
เก้าแปด
แต้มเก้าต่อแปดครับลูกนี้เสิร์ฟไปยังเปิดได้อยู่ฮะโอ้ชงนิ่งๆแบบนี้แต่หยอดแต่ว่าน่าเสียดายครับลูกนี้ไม่ข้าม เป็นแต้มของอาวุโสเลยนะครับ โป้งโป้งลงคู่ไหน ฮะ งั้นเดี๋ยวรอให้จบนี้ก่อน
แปดสิบ อาวุโสเลยได้แต้ม สิบเอ็ดเปลี่ยนแดน
เอาละฮะใช้การแข่งขัน ยี่สิบเอ็ดแต้ม เซตเดียวจบนะครับ สิบเอ็ดแต้มเปลี่ยนแดนนะฮะ ตอนนี้อยู่ระหว่างเปลี่ยนแดนครับ
ลงสนามเลยครับ ไม่มีพักนะครับลงสนามเลย แปดสิบเอ็ด
แต้มตอนนี้อยู่ที่แปดต่อสิบเอ็ดครับโชคนาสามเสิร์ฟไปครับเกิดเลยยังชงได้อยู่ โอ้โหน่าเสียดายครับแต่ลูกนี้ออกหลังไปนิดเดียวฮะ เป็นแต้มให้สภ.โชคนาสาม
เก้าสิบเอ็ด
แต้มเก้าต่อสิบเอ็ดเอาละครับยังเปิดได้อยู่ฮะเลยชงนิ่งๆแบบนี้ แต่หยอดแต่ว่าคราวนี้ยังเกี่ยวอยู่ครับอ้าวล้นไปฮะ ตีหัวย้อนมาเอายังเกี่ยวได้อยู่
ต้นแขน อาวุโสเลยได้แต้ม
โอ้โหกรรมการบอกว่าโดนแขนสภ.โชคนาสามนะครับเป็นแต้มของอาวุโสเลย
สิบสองเก้า
แต้มตอนนี้เลยขึ้นนำอยู่ที่สิบสองต่อเก้าครับ เสิร์ฟมาหน้าสายยังเปิดได้อยู่ต้องชงให้หน้าขวาเล่นแล้วฮะเหยียบลูกนี้เอายังเกี่ยวได้อยู่ครับเลยปาดตรงนี้มาเอาอิเนียงได้อยู่ครับ ปาดครั้งอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยฮะลูกนี้โอ้โหสวยงามครับสภ.โชคนาสามจากจังหวัดสุรินทร์นะฮะเอ่อวันนี้อย่างที่บอกแล้วครับว่า
สิบสองสิบ
มาหลายจังหวัดมากเลยนะครับ ลูกนี้สั่นไปเบาๆยังเกี่ยวได้อยู่ครับเลยชงมาจากท้ายคอร์ดเอาแล้วฮะเรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับ
ดีอาวุโสเลยได้แต้ม สิบสามสิบ
แต้มสิบสามต่อสิบ ลูกนี้โอ้โหเปิดไม่ได้แล้วฮะ
อาวุโสเลยได้แต้ม
เป็นแต้มให้อาวุโสเลยครับ
สิบสิบสี่
แต้มอยู่ที่สิบ สิบสี่เอาละครับโอ้โหเลยจับลูกชงนิ่งๆแบบนี้ เรียบร้อยครับ
อาวุโสเลยได้แต้ม
มีทีมยังครับนี่มีทีมยัง
อะไรครับ
มีมีทีมหรือยังนี่
อ๋อผมผมไม่ได้เล่นครับพี่
เหรอ
สิบห้า
ออกกำลังไหมเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
<laughs>
เล่นด้วยกัน ไม่ให้นะเล่นด้วยกัน
ทีมไหนครับแล้วคู่ไหน
ไปฆ่าไปฆ่าให้ให้หน่อยนะไปฆ่าให้หน่อย
โอ้
อาวุโสเลยขอเวลา
ไปฆ่าให้หน่อยไปฆ่าให้หน่อย เอา ออกกำลังออกกำลัง
เอาเลยพี่เอาเอาที่
ไม่มันมีอยู่สองคน
เอาทำไมอ่ะ
ฮะ อีกคนหนึ่งไม่สบาย
เหรอ
แต่แต่ได้เข้ารอบแล้วคือให้เขาจับมาเราเข้าที่หนึ่งแล้ว
อ
มันมันืเตะไม่ได้
ม
คือเขาไม่สบายตอนนี้ แต่ถ้าเตะเนี่ยคือพวกไหนแพ้เขาจะจับ ใส่ทีมที่หนึ่งนะ
อืม
มาช่วยหน่อยนะ
โอ้โห ผมแบบเวลาเวลาถ่ายแล้วผมพะวงอะพี่ครับ
แล้วอ๋ออ๋อครับผม
เวลาถ่ายแล้วผมพะวงผมไม่ค่อย ของพี่ได้บายไปแล้วไงหรือไงครับอ๋อ
ไม่ เข้ารอบแล้วไม่หมายถึงอีกคนหนึ่งอ่ะเขา ไม่สบายทีนี้ มันก็เลยอยากหาตัวใหม่มามันเตะไม่ได้นะ
อืมครับ
ครับนักกีฬาลงสนามครับ
เอาละครับหมดเวลานอกนะครับ
พร้อมครับสิบเอ็ดสิบห้า
แต้มตอนนี้โชคนะสามตามอยู่สิบเอ็ด สิบห้าครับเสิร์ฟลูกนี้ไปฮะโอ้โหเลยวันนี้มาดีครับจับชงนิ่งๆเตะครึ่งรอบเรียบร้อยครับ
ดีอาวุโสเลยได้แต้ม
โอ้โหรักษาสุขภาพร่างกายกันได้ดีมากเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จบแล้วจะย้าย
สิบหกสิบเอ็ด
สิบหกสิบเอ็ดโอ้โหเลยมาดีแล้วฮะเหลืออีกไม่กี่แต้มครับแต่ก็ต้องดูกันยาวๆครับไม่แน่นะฮะโชคนาสามจะทันหรือไม่ทันครับ
ด
โอ้ลูกนี
โชคนาสามได้แต้ม
้เอาละครับล็อกแต้มได้ แต้มขยับมาอีกนิดนึงนะฮะ
สิบหกสิบสอง
สิบหก สิบสอง ลูกนี้เปิดไม่ค่อยดีครับจะชงย้อนกลับไปเอาละฮะแก้ไขข้ามไปครับเลยเปิดชงขึ้นมาใหม่เล่นจังหวะสอง โชคนาสามลูกนี้ตีหัวได้หรือไม่ได้ครับเลยแก้ไขข้ามมาเอาละฮะโอ้แต่ว่ากลายเป็นแต้มขีองเลยดูสิครับ
ก็ด อาวุโสเลยได้แต้ม
ช่วยกันเก็บเกี่ยวได้ดีมากครับเลยโอ้โหมาแบบเหนียวแน่นครับไม่ต้องรุนแรงฮะ
สิบเจ็ดสิบสอง
แต้มอยู่ที่สิบเจ็ดสิบสอง เข้าช่องสายเอาละครับโชคนาสาม ตีหัวแก้ไขไปฮะยังเปิดได้อยู่ครับเลย เอาติดลูกอีเนียงครับ ไม่ตายเรียบร้อยฮะโอ้โหทำไม่ตายครับต้องสุดท้ายเจอลูกหยอดแล้วก็ตายนะฮะ
ลูกดีอาวุโส เลยได้แต้ม สิบสองสิบแปด
สิบสองสิบแปด
อีโชคนาสามได้แต้ม
โอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีครับโชคนาสามเอาละฮะยังเสิร์ฟล็อกแต้มได้อยู่ครับ
สิบสามสิบแปด
ขยับมานิดนึงฮะสิบสามสิบแปดโอ้โหแต่ว่าแต้มค่อนข้างห่างนะครับไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าฮะโชคนาสามเตะครึ่งลอกล็อก
อีอาวุโสเลยได้แต้ม
แต้มได้แล้วครับเลย
สิบสามสิบเก้า
สิบสามสิบเก้า โอ้โหเปิดชงนิ่งมากฮะเลยวันนี้แตะหยอดงัดขึ้นไป
ดีอาวุโสเลยได้แต้ม
ไม่ ไม่ข้ามฮะเป็นแต้มอาวุโสเลยขึ้นแท่นแล้วครับ ขึ้นแท่นแล้วฮะเตรียมเช็คบินแล้วครับ โอ้โห แต้มห่างมากเลยนะครับยี่สิบสิบสาม เรียกว่าอะไรนะฮะเจ็ดแมตช์พอยต์เลยครับอีกแต้มเดียวนะฮะเลย
กีฬาแต้มเกมยี่สิบสิบสาม
ยี่สิบสิบสาม ลูกนี้เสิร์ฟยังออกหลังอยู่ครับยังไม่เกมฮะเป็นแต้มของสภ.โชคนาสามจากสุรินทร์นะครับ
ออกโชคนาสามได้แต้ม ยี่สิบสิบสี่
ลูกนี้ห่างครับต้องแก้ไขแล้วฮะเอาแล้วครับเลยเปิดชงกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครึ่งรอบลูกนี้โอ้โหออกหลังไปไกลแล้วครับ
แต้ม
ยังไม่เกมนะฮะ
ยี่สิบสิบห้า
ยี่สิบสิบห้าครับเกมหรือไม่เกมฮะเลย จะปล่อยให้ยืดเยื้อหรือไม่ครับโชคนาสามยังเปิดได้ชงได้อยู่ลูกนี้ปาด
ดีโชคนาสามได้แต้ม
ยังล็อกแต้มเลยอยู่ฮะโชคนาสาม ยังไม่ยอมให้เกมนะครับ เอาละฮะตอนนี้โชคนาสามจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟแล้วเลยจะได้ล็อกนะครับถ้าล็อกได้แต้มเดียวคือจบนะฮะ เสิร์ฟลูกนี้ตัดหยอดไปหน้าซ้ายเอาละฮะชงเองเล่นเองแล้วครับ โอ้ลูกไม่ข้าม ยังไม่เกมนะครับ
สิบเจ็ดยี่สิบ
สิบเจ็ดยี่สิบ ลูกนี้โอ้ออกหลังนะฮะสุดท้ายแล้วกลายเป็นทีมอาวุโสจังหวัดเลยครับ
สรุปผลการแข่งขันอาวุโสเลยชนะ
เอาชนะทีมสภ.โชคนาสารไปได้นะฮะ
โชคนาสามยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด
สักครู่